กฤษอนงค์ยืนยันหนักแน่นไม่ได้ตบทรัพย์เงิน ยี่สิบ ล้าน เป็นแค่ค่าวางแผน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดที่ได้รับความสนใจจากสังคมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กฤษอนงค์ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าเสียงผู้หญิงดังกล่าวในคลิปบันทึกเสียงดังกล่าวเป็นตัวเองจริง แต่คลิปเสียงมีการตัดตอนออกบางช่วง ส่วนจำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านนั้นเป็นค่าวางแผนโครงการธุรกิจ เช่น งบประชาสัมพันธ์ เงินเยียวยาผู้เสียหาย โดยเงินจำนวนนี้เกิดจากพูดคุยกับผู้บริหารบริษัทดิไอคอนที่ประเมินมูลค่าวางแผนงานดังกล่าวมาจากขนาดธุรกิจ ซึ่งหลังจากนี้หากถูกดำเนินคดีความหรือถูกออกหมายจับยอมรับว่ามีความกังวลและยังไม่ได้เตรียมหลักทรัพย์เพื่อประกันตัว แต่มีหลักฐานที่จะนำไปต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งยืนยันว่าหลักฐานชิ้นนี้สามารถชี้แจงข้อเท็จจริงและทำให้ตนเองพ้นจากข้อกล่าวหาได้ หากเป็นเช่นนั้นก็อยากให้นำกรณีของตนเองไปเป็นประเด็นตัวอย่างในสังคม กฤษอนงค์ตั้งข้อสังเกตว่าที่ตนเองตกเป็นเป้าหมายสำคัญในคดีนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยช่วยเหลือผู้เสียหายจากคดีดิไอคอนจำนวน แปดสิบเก้า คนให้ได้เงินเยียวยา จึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ที่เสียผลประโยชน์แค้นได้เป็นจุดเริ่มที่มีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งหมื่น คน ส่วนที่เขามาดำเนินคดีในคดีนี้เพราะต้องการให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบออกมาตรการดูแลคุ้มครองผู้เสียหายให้มากกว่านี้ โดยผู้เสียหายที่อยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองเกือบร้อยคนจะดำเนินการฟ้องต่อศาลเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการโดยเร็ว ยืนยันว่าเป็นการทำงานคู่ขนานกับตำรวจและยังคงเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนั่นเองค่ะ